หอยงวงช้างกระดาษครับ หากิน จริงๆมันก็หาไม่ยากนะ แต่โอกาสเจอเนี่ยน้อยมากประมาณ 10 ปีครั้งเจอทีนึงอะไรเงี้ยบางคนก็โชคดีเจอหลายครั้ง แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเจอเลย ชนิดนี้เนี่ยในบ้านเรามีอยู่ 3 สายพันธุ์นะครับ แล้วก็เปลือกมันบางมาก ข้างในมันเป็นปลาหมึกเลยล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอตอนที่มันเป็นๆตอนที่มันว่าย ตอนนี้มันจัดว่าเป็นปลาหมึกแล้วนะ แต่เป็นปลาหมึกที่มีกระดอง เป็นรอยต่อของ ปลาหมึกที่มีกระดองกับปลาหมึกปัจจุบันประมาณนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันชื่อ Paper Nautilus แต่ไม่ใช่ Nautilus นะ มันจะเป็นคนละพันธุ์กัน แต่ว่ามันคือความแตกต่างระหว่างดึกดำบรรพ์ก้าวเข้าสู่ปัจจุบันที่ยังหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นมันก็น่ากินจริงๆ อยากให้ลองกิน ถ้าเกิดมีโอกาสเจอนะฮะเคยเจอที่พังงากับเคยเจอที่ภูเก็ต แล้วก็ หลุดมาทีไรก็โดนเหมาเรียบเพราะว่าคนที่อยากลองกินมีเยอะมากๆ ปกติเนี่ยมันจะอยู่เป็นฝูงนะประมาณ20กว่าตัวอะไรเงี้ย กระดองเนี่ยจะมีเฉพาะตัวเมีย ตัวผู้ไม่มี เพราะนั้นมันถึงนับเป็นปลาหมึก เพราะว่าตัวผู้ไม่มีกระดองนะ แต่มีกระดองเฉพาะตัวเมียเท่านั้น ก็เนี่ยแหละฮะ อันนี้เป็นพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในบ้านเรา ในญี่ปุ่นตัวใหญ่กว่านี้นะครับ บ้านเราตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะอีกเป็นอีกพันหนึ่งก็ใครเจอพันธุ์ไหนโชคดีก็ลองทานดูครับ เดี๋ยวจะลองไปทำให้บางกล้องทำเป็นเมนูอร่อยๆมาครับครับ สปาเกตตี้หอยงวงช้างกระดาษครับฝีมือบางกล้องฮะ ให้ดูเลย ตัวมันเล็กมากนะ จริงๆรสชาติมันกึ่งกลาง เผลอๆมันคล้ายๆโฮตารุอีกอะความหนึบอะแต่ว่า หลายคนบอกว่าเหมือนซาเซโบะนะแต่ส่วนตัวจริงๆก็ มันคล้ายโฮตารุอุกะมากกว่า นะฮะ หน้าตา smell ดีมากเลยนะ อันนี้คือแกะจากเปลือกแล้วนะฮะ
บางคนบอกปลุกเขาใช้คำว่าปลุกผีทักษิณ
ยอดเยี่ยม
คุณรู้สึกยังไงผมวันก่อนผมที่เคยมารอบแรกผมก็บอกคุณทักษิณว่าคุณโดนไหม
โดนครับ
แล้วโดนไหม
บันได3ขั้นตั้งรองผู้ว่าเนี่ยเหลือ4คนไม่เคยพูดเลยคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ยืนยันว่าเราออกมา2 ปีครึ่งเรายืนยันว่าเรามาอิสระแล้วเราอยากทำงานแบบคล่องตัว
ยืนยันเลยว่าใกล้เคียงโฮตารุอยู่ แต่จริงๆแล้ว มัน ตัวเล็กมากอะอารมณ์บางทีก็นึกถึงหมึกกระตอยนะ แต่ว่ารสชาติมันความหนึบของมัน ต้องละเลียดพอสมควรเพราะตัวมันเล็กจริงๆ
ที่ทำงานกับเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคนรุ่นใหม่ที่มาเดินกับเรา
ไม่เกี่ยวเลย
ใช่แล้วมันมีไอเดีย
ไหวหรือเปล่า
อาสาสมัครที่มาร่วมกันเยอะอิสระยืนยัน
สู้
คุณสวัสดีผมถามคุณสุเทพเทือกสุบรรณกดปุ่มคุณ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาพี่อิสระ
คือผมลงมาให้เรียนยุทธว่าผมเนี่ยลงอิสระจริงๆตอนแรกคน